เวลาทะเลาะกับแฟนไม่ควรทำอะไรคะ ไม่ควรทะเลาะไง คือเวลามึงทะเลาะกับแฟนสิ่งที่มึงไม่ควรทำที่สุดคือไม่ต้องไปทะเลาะกับมัน สิ่งที่มึงควรทำที่สุดคืออย่าทะเลาะ สิ่งที่มึงไม่ควรทำที่สุดคืออะไรอย่าทะเลาะ ก็แค่นั้นเลยอ่ะ มึงทะเลาะกันสิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดคืออะไร คือไม่ทะเลาะไงคำถามคือมึงไปทะเลาะกันทำไม ไม่ใช่มึงทะเลาะกันวิธีการของการไม่ทะเลาะกันดีที่สุดเวลาทะเลาะกันอย่าทำอะไรอ๋ออย่าตีกัน มึงจะไม่ตีกันได้ยังไงมึงทะเลาะกันอยู่ อ๋ออย่าด่ากันมึงจะไม่ด่ากันได้ยังไงมึงทะเลาะกันอยู่อ๋ออย่าโกรธกันมึงจะไม่โกรธได้ไงในเมื่อมึงทะเลาะกันอยู่ ไม่มีวิธีวิธีเดียวคืออะไรอย่าทะเลาะจบ เคยโดนทำของเอาน้ำมนต์เอาน้ำล้างอวัยวะเพศมาหุงข้าวกินเพราะเขาไปดูหมอดูว่าหนูทำเสน่ห์ใส่ลูกชายเขา เคยโดนทำของ เอาน้ำล้างอวัยวะเพศมาหุงข้าวให้กิน เพราะเขาไปดูหมอดูว่าหนูทำเสน่ห์ใส่ลูกชายเขา หมายความว่าอะไรวะไม่เข้าใจ สรุปมึงโดนทำของหรือมึงทำของใส่เขาเนี่ยกูงงกับคำมึงมากเลยอ่ะ มึงพวกมึงช่วยกูฟัง กูอยากรู้ตอนเนี้ย เนี่ยมึงเนี่ยมาพวกมึงเนี่ยมาติดเรื่องสารแหน่เรื่องชาวบ้าน จะต้องอยากรู้ใครมาใครไปตรงไหนอะไรยังไงมึงทำตัวเป็นสันดานป้าข้างบ้านแล้วเนี่ยอยากจะรู้เรื่องชาวบ้าน ว่าใครไปใครมา เวลาเรื่องที่กูขอความเห็นมึงพวกมึงค่อยสารแหน่ ค่อยสอดรู้สอดเห็น เรื่องที่กูไม่ได้ถามความเห็นพวกมึงอย่าสารแหน่ เนี่ยกูกำลังจะถามมึงเนี่ยเรื่องเนี้ยช่วยกรุณาสารแหน่กับกูหน่อยเดี๋ยวกูจะถามมึง เนี่ยสารแหน่ให้มันเยอะๆหน่อยเรื่องที่มันเป็นเรื่องเนี่ย เคยโดนทำของ แปลว่ามึงทำใช่ไหมมึงโดนทำอ่ะมึงโดนทำโอเคเพราะมันบอกว่ามันเคยโดนทำของ เอาน้ำล้างอวัยวะเพศ มาหุงข้าวให้กิน แสดงว่ามึงเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมมึงใช้คำว่าหนู หนูนี่คือแทนตัวผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยมึงเป็นผู้หญิงใช่ไหม อ่ะโอเคมึงเป็นผู้หญิงนะ วางไว้ก่อนหนึ่งโจทย์ว่ามึงเป็นผู้หญิง เคยโดนทำของ เอาน้ำล้างอวัยวะเพศมาหุงข้าวให้กิน แปลว่ามึงเนี่ยเคยโดนทำของ โดยมีคนคนหนึ่งเนี่ยเอาน้ำล้างอวัยวะเพศแล้วหุงข้าวให้มึงกินโอเค โอ้ยกูต้องแปลไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่ง เพราะเขาไปดูหมอดูว่า หนูทำเสน่ห์ใส่ลูกชายเขา
Wow.
สรุปตอนนี้มึงเคยโดน แล้วปัจจุบันมึงโดนหรือไม่โดน หรือลูกชายมึงโดนหรือผัวมึงโดนหรือใครโดนตอนนี้กูงงหมดแล้วใครโดนเนี่ย ใครโดน งงแต่ที่กูว่าแน่ๆคืออวัยวะเพศอันนี้โดนแน่ เพราะอะไรเคยโดนทำของเอาน้ำล้างอวัยวะเพศ เนี่ยอวัยวะเพศโดนแน่นอนแล้วหนึ่ง อวัยวะเพศโดนแน่ โดนแน่แล้ว ตอนเนี้ยกูโดนด้วยแล้ว กูกำลังโดนด้วยกูกำลังมึนกับคำถามมันมากเลยเนี่ยกูกำลังโดนแล้วแต่กูโดนของไปคนแล้วเนี่ยงงไปหมด อาการของคนโดนของคืออะไรยังงงงงงวยอ่านอะไรไม่เข้าใจหลงหลงลืมลืมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยกูกำลังโดนอีกหนึ่ง กูกำลังโดนด้วย เนี่ยมึงตั้งคำถามอะไรกันเนี่ยมึงช่วยกรุณาให้กูรู้ด้วย ไม่ใช่มึงรู้คนเดียวถ้ามึงรู้คนเดียวไม่ต้องมาถามกูก็ได้ ไม่จำเป็นมึงรู้คนเดียวไปเลยแต่ถ้ามึงจะให้กูรู้ด้วยแล้วมึงต้องการให้กูตอบคำถามที่มึงถามด้วยมึงต้องถามคำถามให้กูรู้ด้วยคนหนึ่งนะ เราชอบคนคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ว่าเขามีแฟน แล้วบาปทางจิตไหมคะ ก็มึงไม่รู้ก็ไม่ผิดไง เพราะเรามารู้ทีหลังแล้วเขามีแฟนแล้ว ถ้าเรายังชอบต่อบาปไหมถ้าชอบต่อก็บาปสิมึงรู้แล้วว่าเขามีแฟนมึงยังคบกับเขาต่อไปมันก็ต้องผิดสิเลิกสิ สงสัยเพราะเขาไม่ใช่สามีภรรยากันเราไม่ได้ประพฤติผิดในกามแค่มองก็อ๋อถ้าชอบไม่เป็นไรกูก็นึกว่ามึงไปคบกับเขา ถ้าชอบเฉยๆไม่เป็นไรไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ทิ้งอารมณ์ไปอารมณ์ความรู้สึกไป ไม่งั้นเดี๋ยวมึงจะไปทำผิดทำพลาดได้เดี๋ยวถ้าผัวเขามาเอามึงจริงๆมึงจะคิดว่ามึงจะรอดไหมล่ะ ถามอ่ะ มึงคิดอยากได้ผัวเขาตลอดเวลาแต่เขามีแฟนแล้วอ่ะมึงอยากได้อยู่เรื่อยอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าผัวเขามาเล่นด้วยกับมึงมึงคิดว่ามึงเอาไหม รอดนะกูว่าไม่น่ารอดนะกูน่าจะรอดกูว่าน่าจะรอดวางขากันมากกว่ากูว่าไม่น่าจะรอดจากการไปประพฤติผิดในกามนะกูว่ารอดวางขา วิธีการคืออะไรเลิกคิดถึงมันมึงอย่าไปยากอย่าไปอยากได้ผัวอย่าไปอยากได้เมียชาวบ้านเขา สำรวมระวังมีสติสัมปชัญญะ มึงอย่าไปเอาผัวคนอื่นมาเป็นผัวของตัวเองตั้งแต่ในใจเลยมโนกรรมเลยอย่าไปเอามา ไม่ได้ พระบอกว่าแฟนชะตาขาดตอนอายุ25ต้องบวช1 พรรษาตอนนี้บวชอยู่ชะตาขาดมีจริงไหมคะไม่มีจริงจ้าคนเรามันจะตายวันหนึ่งมันก็ตายไม่มีทางที่จะไม่ตายอ่ะยังไงมันก็ตายแน่ ไม่เกี่ยวกับการบวชไม่บวช บวชก็ตายได้ถ้าไปบวชแล้วหนีจากความตายได้อ่ะ แสดงว่าพระในวัดก็ไม่มีการตายถ้าไม่มีการตายจึงมีแต่การมรณภาพ สุดท้ายมันก็ตายอยู่ดี พูดเพราะๆหน่อยไปฟังที่อื่นจ้าไม่ต้องมาฟังช่องกูใส่หัวกระบาลออกไปแต่จริตตอแหลมากนะก็ไม่ต้องมาฟัง เรื่องเยอะ เปลี่ยนที่หูมึงนู่นฟังไม่ได้ก็ถอดหูเขวี้ยงทิ้งไปหูมึงก็ถอดเขวี้ยงทิ้งไปซะ นะแต่จริตจริงๆพูดเพราะๆหน่อยฟังไม่ได้ก็เขวี้ยงหูตัวเองทิ้งไปนั่งดูภาพกูเฉยๆเรื่องเยอะเรื่องมาก ไม่มีวิจารณญาณในการรับชมเหรอกูถามแค่เนี้ย แยกแยะไม่ได้อะไรควรฟังไม่ควรฟังมึงไม่พอใจกูก็ใส่หัวกระบาลออกไปสิไม่ใช่มานั่งเปลี่ยนกูให้กูพูดเพราะ กูไม่เปลี่ยนเพื่อมึงหรอกกูจะเปลี่ยนเพื่อมึงเพื่ออะไร ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ใส่หัวไป กูคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาแล้วนะกูบอกก่อนสโลแกนนี้กูคุยกับเขาแล้วกูขอเขาแล้ว อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็โยนทิ้งไป กูเลยบอกอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์เนี่ยขอใช้สโลแกนนี้ได้ไหมอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามกูว่าใช้สโลแกนอะไรกูบอกว่าฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกไปอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกโอ้โหขำเลยชอบมาก ยินดีมากเลย อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกของกูเนี่ยเอากระโถนตีกระบาลอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกเดี๋ยวเอาตะหลิวตีกระบาล อาวุธคนละอาวุธของกูกระโถนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตะหลิว กูคุยกันเรียบร้อยแล้วจดลิขสิทธิ์กูกระโถนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตะหลิวกูเอากระโถนตีปากอาจารย์ยิ่งศักดิ์เอาตะหลิวตีปาก อ่ะนี่ กูได้ลิขสิทธิ์แล้วนะมึงอย่ามาแย่งสโลแกนกูสองคนไปใช้ไม่ได้ กูคุยกันเรียบร้อยตกลงกันเรียบร้อย
ขอฝันว่าตัวเองตายเป็นไรไหมคะอาจารย์
ฝันว่าตัวเองตายเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไรก็มึงยังไม่ตายไม่ใช่หรอมันก็ยังตื่นขึ้นมาตอนเช้าได้มานั่งเล่าความฝันที่กูฟังอยู่ได้เนี่ย
เออ
ก็แสดงว่ามึงยังไม่ตายไง
ยังไม่ตาย
ก็แค่นั้นเองมึงจะไปสนใจอะไรความฝันความฝันมันแค่การปรุงแต่ง การปรุงแต่งมันทำให้เราเนี่ยมโนเพ้อพบไปไม่ต้องไปสนใจความฝันก็แค่ความฝันมึงจะไปกังวลอะไรความฝันแล้วถ้ามึงฝันเห็นกูอะไรจะเกิดอะไรขึ้นล่ะแสดงว่าเช้าวันรุ่งขึ้นมันจะโดนกระโถนตีปากหรือเปล่า
ดูกระสุนอีกแล้ว
มันก็ไม่ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไร มีสติอยู่กับปัจจุบันอีกหน่อยคนฝันเห็นเงินล้านก็ไปนั่งมโนหาเงินล้านหรือว่า ไม่ต้องไปคิดฝันก็แค่ฝันไม่ต้องไปสนใจเลยไม่มีประโยชน์อะไรกับการใช้ชีวิตของเรา ขอเลขหน่อยเลขอะไรล่ะเลขรองเท้ากูไหมล่ะกูเคลี้ยงไปให้นะแล้วดูเอาเองมันเป็นโรคอะไรวันๆไม่ทำหาทำเหวอะไรไม่คิดจะทำกิจการงานเลยแล้ววันๆขอแต่เลข
เล่นรองเท้า
ถ้ากูรู้วิธีการถูกหวยอ่ะกูก็ไม่ต้องมานั่งขายเสื้อขายน้ำพริกกะปิน้ำปลากูหรอก ป่านนี้กูรวยด้วยหวยไปแล้วกูเก่งเลขอย่างเดียวแล้ววันนึงไม่ต้องทำหาอะไรกูไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดสอนทำพวกมึงแล้วกูไปขวนขวายในการหาความรวยดีกว่าไม่ดีกว่าเหรอ มึงก็ไม่รู้จักคำถามแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปนั่งวันๆไม่นั่งทำหาอะไรถามหาแต่เลข
ใกล้หวยออกมั้งครับอาจารย์ครับ
มันจะมีอะไรนักหนามันไม่มีหรอกมึงอยากจะซื้อมึงก็ซื้อไปมันถึงเวลาถูกก็ถูกถึงเวลาไม่ถูกก็คือไม่ถูก มีสติกูเห็นเข็ดมาไม่รู้กี่งวดกี่งวดก็ไม่เห็นจะเข็ดสักทีบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูก็เห็นซื้อทุกที วันๆวิ่งหาแต่หวยพอกับวิ่งหาผัวนะ
อาจารย์ครับ อยากเลิกเล่นหวยยังไงดีทุกเดือนน่ะขอแต่เลขขอแต่เลขเนี่ยแล้วก็หวยคนอาจารย์โดนหวยแดกทุกเดือนแต่ยังเล่นตลอดเนี่ยทำไงดีครับ
มึงก็เลิกเล่นสิเงินอยู่ที่ใครอ่ะเงินอยู่ที่มึงอ่ะแล้วมึงเอาใครเอาไปซื้ออ่ะก็มึงเอาไปซื้อใครบังคับมึงซื้อมา
อ้าว
ไม่มีใครบังคับมึงซื้อมึงไปซื้อเองด้วยความโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของชาวบ้านอยากรวยเร็วอยากรวยทางลัดแต่ไม่ขวนขวายในการทำมาหากินกิจการงานของตนก็สมควรแล้วที่มึงจะโดนหวยแดกก็เอาหวยนี่แหละต้มแทนมาม่าซะแดกเข้าไปเผื่อจะรวยวันหนึ่งข้างหน้า สติสัมปชัญญะกูดูซิว่าลอตเตอรี่ทำให้มึงรวยได้ยังไง
อืม
เลิกซื้อได้แล้วพอประมาณในการซื้อถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อไปแต่รู้จักประมาณในการใช้สอยเงินทอง
อ่า
อย่าไปโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์มากเกินไปเกินเหตุเกินปัจจัย
อืม
มึงจำไว้ถ้ามึงจะถูกวันหนึ่งมึงก็ต้องถูกเดี๋ยวมีคนเอาลอตเตอรี่มายัดใส่มือมึงเองอ่ะแต่มึงขวนขวายให้ตายถ้ามึงไม่ถูกวันตายมึงก็ไม่ถูก
Wow.
อืม
ง่ายๆแค่นั้นเลย นะ
ด่าแม่ผัวอาจารย์บาปไหมคะ
แล้วมึงไปด่าเขาทำไมอ่ะ มันเป็นแม่ผัวมึงไม่ใช่เหรอ
อืม
รอมึงเลิกกับผัวมึงก่อนมึงค่อยกลับไปด่ามันเก็บความอับอั้นตันใจไว้รอเลิกกับผัวค่อยกลับไปด่า
อ่า
แต่ทุกวันนี้มึงยังเป็นลูกสะใภ้เขาอยู่มึงไปด่าเขาเดี๋ยวผัวมึงอ่ะก็จะเกลียดมึงไปด้วยไง
อ่า
สมัครสมานสามัคคีปองดองอย่าเป็นเมียมหาโจรอย่าเป็นเมียมหาภัยที่จะจ้องแต่จะด่าแม่ผัวอย่างเดียวมีสติ
อืม
มึงด่าตัวเองแต่บางทีมันเป็นที่สันดานมึงแต่ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อ่า
กูเข้าใจแหละบางทีเป็นที่สันดานแม่ผัวมึงด้วยมันพอกันทั้งคู่แนะนำง่ายๆมึงพาแม่ผัวมึงมาให้กูเดี๋ยวกูด่าแทนเอง จบที่คำถามไร้สาระ อาจารย์กับอาสนะกูตอบมึงไปแล้ว มึงไม่อยู่ฟังเองกูช่วยไม่ได้มึงไปฟังย้อนหลังเอากูตอบมึงแล้ว กูเห็นมึงพิมพ์ซ้ำมาหลายรอบกูห้ามมึงพิมพ์ซ้ำหลายรอบมึงก็ยังพิมพ์ซ้ำกูก็ทำเป็นมองไม่สนใจ มึงยังมาขวนขวายด่ากูว่าคำถามไร้สาระตอบแต่คำถามมึงมึงคิดว่าคำถามมึงมีประโยชน์เหรอ มึงมั่นใจไหมว่าคำถามมีประโยชน์ ฮะ แล้วกูก็ตอบคำถามมึงไปแล้วแต่มึงไม่อยู่ฟังคำถามเอง มึงไม่อยู่ฟังคำตอบเองกูช่วยไม่ได้ไปฟังย้อนหลังเอาอย่ามาโทษกูโทษที่ตัวเอง ที่ตั้งคำถามแล้วไม่อยู่ฟังเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู มึงมาขอความรู้จากกูแต่ยังมีหน้ามาแขวะกู ว่ากูตอบคำถามแต่ไร้สาระแต่ไม่ตอบคำถามที่มึงคิดเอาเองว่าคำถามมึงมีประโยชน์แล้วคำถามคนอื่นไร้สาระปัญญาอ่อน มึงคิดว่ามึงเก่งคนเดียวเหรอ มึงคิดว่าคำถามมึงมีประโยชน์อยู่คนเดียวเหรอมึงคิดว่าคำถามที่กูตอบทุกอย่างเป็นเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อเหรอ ที่กูตอบคำถามทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุมีผล กูเลือกตอบคำถามทุกอย่างเพราะกูเห็นว่าอินทรีย์แต่ละคนกำลังไร้สาระเพ้อเจ้อ อินทรีย์แต่ละคนกำลังมีความเห็นผิดกูจึงสอนให้เขาออกจากความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้อง มึงมั่นใจว่าคำมีประโยชน์กูเห็นมึงยังปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไม่เลิก คำถามแต่ละคำถามมึงไม่ได้มีประโยชน์ต่ออรรถต่อธรรม พระศักดิ์สิทธิ์จริงไหมครับเห็นเขาบอกว่าใส่พระแล้วฟันแทงไม่เข้าจริงไหมครับมานี่เดี๋ยวกูฟันให้ ลองดูซิจะเข้าไหม มาหากูนี่เดี๋ยวกูแทงให้ทีหนึ่งรู้กันเลยว่าเข้าหรือไม่เข้าลองไหมล่ะถ้ามึงบอกว่าใส่แล้วมันมีพุทธคุณในการป้องกันให้มึงเนี่ยหนังเหนียวเนี่ยลองมานี่เดี๋ยวกูเอาให้กูว่ากระโถนอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องใช้มีดหรอก กูเนี่ยจะกระโถนตีกระบาลมึงลองดูซิเลือดจะออกไหม กูดูซิจะเหนียวจริงไหมกูว่าแตกแอนตาซินไม่รับเย็บนะกูจะบอกให้แอนตาซินไม่จ่ายมึงนะเพราะแอนตาซินไม่ได้เข้ากูไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กูคงไม่จ่ายอะนะ เอาไหมล่ะลองดู กูอยากรู้เหมือนกันว่าแตกหรือไม่แตก มึงจ่ายเองนะค่ารักษาพยาบาลจ่ายเองนะไม่มีอัตสินอัดอุดหนุนเงินมึงไม่มีอัดฉีดเงินให้มึงนะ กูบอกก่อนนะ <coughs> ผมมีกุมารไว้ที่บ้านแล้วเขาไม่ให้โชคต้องเอาไปทิ้งไหมครับ มึงมันโง่เองอะ ไปสรรหาเอามาแล้วมึงคิดว่ากุมารจะให้โชคให้ลาภมึงก็มึงโง่เองมึงจะโทษอะไรกุมารโทษสันดานความโง่มึง กุมารไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกมึงตั้งไว้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมึงไปอ้อนวอนขอร้องหาเหวอะไรก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร คำถามมึงคือมึงโง่ตั้งแต่แรกมึงไปเชื่อได้ไงว่ากุมารจะให้โชคลาภมึง กูว่ากุมารควรอยู่บ้านมึงต่อไปแล้วมึงเอาตัวมึงเองไปทิ้งไม่ใช่มึงเอากุมารไปทิ้ง มึงพาตัวมึงเองน่ะไปทิ้ง ง่ายที่สุดคือมึงเอาตัวมึงไปทิ้งจบเลย ง่ายๆแค่นั้นเลยกูจะบอกให้ ปัญหามึงมันเยอะ คนโง่คือมึงไม่ใช่กุมารโง่ปัญหาไม่ใช่กุมารแต่เป็นปัญหาคือที่มึงถ้ามึงจะทิ้งมึงก็ต้องทิ้งตัวมึงเองไม่ใช่กุมารไปทิ้ง ครับ ตอนที่เรากรวดน้ำผู้ล่วงลับจะรับรู้ไหมคะไม่รับรู้หรอกจ้าตายไปแล้วจะมารู้หาอะไรล่ะ